รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งเข้ามาใหม่นะคะ สีสะดุดตามากเลยค่ะคุณพี่มีแค่คันเดียวและที่สำคัญเป็นตัวท็อปไมล์น้อยด้วยนะคะด้านหน้าของกางเต็นท์นะคะเป็น Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า Ultimate ขับ สอง ปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด ไมล์วิ่งที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นนะคะคุณพี่คะใครที่กำลังตามหาสเปคนี้สีนี้อยู่นะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ไปดูคลิปเต็มกันดีกว่านะคะคุณพี่ว่าสภาพตัวรถเนี่ยจะสวยจึ้งขนาดไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์นะคะ คุณพี่ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก คุณพี่ แล้ววันนี้นะมาอัปเดตคุณพี่ค่ะ เพิ่งจะมีสเปคนี้เข้ามาเลยสีนี้ด้วยนะคะ ด้านหน้าของกางเต็นท์นะคะ เป็น Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า ตัว Ultimate นะคะ ปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะคะโหตัวนี้ขับสองนะพี่ไม่ใช่ขับสี่ และราคาดีด้วยแปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ปกติป้ายแดงขายกันเป็นล้านเลยนะคะคุณพี่ และสีตัวรถเนี่ยคือสีสวยมาก รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีมาแน่นอนนะคะคันนี้รายได้ลูกค้านะขออยู่ที่ประมาณ สามหมื่น up เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ หรือว่ามีงบดาวน์สักแสนหนึ่งก็ออกได้ค่ะคุณพี่คะนะก็จะผ่อนแสนหนึ่งก็แสนละ สองพัน เนาะค่างวดก็หายไปประมาณ สองพัน เดี๋ยวคำนวณให้นะ เดี๋ยวจะพาไปชมตัวรถรอบๆคันเลยนะคะคุณพี่ว่าจะสวยขนาดไหน นี่คือเป็นรถแรกเข้าเนี่ยยังไม่ได้ทำการปรับสภาพเลย รีบเอามาถ่ายคุณพี่ดูก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะไฟด้านหน้านะคะ ได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์เปิดปิดแบบออโต้นะคะ ไฟ daytime running light ก็จะเป็นเขี้ยวออกมาแบบนี้นะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้ทั้งหมด สี่ จุดด้วยกัน กระจังด้านหน้าโครเมียมเขี้ยวความหล่อๆค่ะ คุณพี่โฉมนี้สวยนะคุณพี่คะรอยบุบลักยิ้มไม่มีเนื้อสีนะคะ ก็จะเป็นโทนสีแดงนะคะคุณพี่คะเป็นประกายเมทัลลิกแวบๆเลยนะคะ ได้ล้อแม็กสี two-tone เดิมแท้จากอีซูซุยางเป็น Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสอง นะ ตัวนี้นะคะสภาพยางนี้ต้องเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง สี่ เส้นแล้วนะคะคุณพี่ ตัวโช้คด้านในนะคะของเดิมจากโรงงานจุด mark คิว ซี จากโรงงานยังอยู่นะคะซุ้มล้อด้านในนะคะไม่มีสนิมเลยพ่นเคลือบกันสนิมให้แล้วจากโรงงานเลยเหลี่ยมสันตัวน็อตนะคะกิ๊บล็อกต่างๆ ไม่มีรอยแกะรอยแบบว่าถอดออกเลยนะคะคุณพี่ขาของเดิมเลยหูกระจกด้านข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะคุณพี่นี่แล้วก็ตัวท็อปจะมีตัว Blind Spot Monitor แจ้งเตือนจุดอับสายตามีมาให้ด้วยคิ้วกันศาสตร์มีมาให้แล้วทั้ง สี่ บานของ MU-X ที่แถมจากป้ายแดงกุญแจรีโมทได้ครบ สอง ดอกนะคะที่เปิดประตูตรงนี้ก็จะเป็น smart keyless ปลดล็อกแล้วก็จะการกดปุ่มกดตรงนี้ได้เลยนะคะ กระจกทุกบาน ถ้าเป็นของ Isuzu นะคะจะเป็น part เดิมแบบนี้ ไม่มีการเปลี่ยนรับประกันในส่วนของโครงสร้างจริงๆนะคะตกแต่งแสงไฟ ambient light ในห้องโดยสาร แสงขาวนะคะตัวนี้ต้องแบบว่าถ่ายตอนคืนนะ ถึงจะไม่เห็นนะคะคุณพี่มาเหลี่ยมสันหัวน็อตนะคะทางฝั่งฝาประตูเนี่ยด้านหน้าฝั่งซ้ายนะคะหัวน็อตคมกริบทุกตัวไม่มีรอยแกะไขบานพับประตูเนี่ยของเดิมเลยค่ะคุณพี่ค่ะตัวสีเนี่ยเรียบรื่นสม่ำเสมอเท่ากัน ไม่มีการพ่นทำสีมานะคะ จุด mark นะคะตัวหัวน็อตต่างๆเนี่ยจากโรงงานนะคะคุณพี่น็อตไม่มีรอยแกะนะคะ ฝั่งประตูด้านหลังฝั่งซ้ายนี่ตรงนี้เห็นไหม สีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีการแกะไม่มีการทำมาแน่นอนนะคะคุณพี่ใครที่แบบโอ๊ยชอบสีมงคลของพี่นะคุณพี่สีแดงนะคะพี่มาจัดได้เลยนะคะมีน้อยมากนะคะที่แบบว่า จะเข้ามาเป็นมือสองสักทีหนึ่งนะคะคุณพี่คะมาดูในส่วนของหัวน็อตด้านในประตูด้านหลังฝั่งซ้ายค่ะคมคมชัดเจนไม่มีรอยแกะไขบานพับประตูไม่มีการเปลี่ยนมาจะมีจุดที่เขาว่าเป็นมาร์คปากกาสีแดงแบบนี้นะคะว่า ไม่มีแบบรอยแกะเลยสีเนี่ยเนื้อสีเรียบรื่นสม่ำเสมอเท่ากันนะคะคุณพี่คะไม่เป็นรอยพ่นทำสีด้วยนะคะไฟด้านท้ายนี่ดีไซน์สวยเลย MU-X ตัวนี้นะคะคุณพี่คะไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี เซ็นเซอร์ถอยหลังมีให้ทั้งหมด สี่ จุดด้วยกันคุ้มมากๆมาพร้อมกับกล้องถอยป้ายกรุงเทพมหานครแปดหน้าแปดหลังกันเลยเลข Infinity ไปเลยนะคะคุณพี่นะคะมาดูในส่วนของ นี่ฝาด้านท้าย โอ้เปิดมาเบาะด้านหลังปรับพับลงไปได้ราบเรียบมากเลยค่ะคุณพี่ขา นะดูนะคะคุณพี่ขาหัวน็อตนะคะทางฝั่งไฟด้านท้ายเห็นไหมไม่มีรอยแกะไขอุปกรณ์โครงสร้างเดิมหมดฝาท้ายไม่มีการถอดเปลี่ยนนะคะคุณพี่ตัวเนื้อสีนะคะเรียบๆแบบนี้เลยไม่มีรอยทำสีเลยนะคะเม็ดอาร์คให้เห็นแบบชัดๆเลยนะคะฝั่งด้านนี้เหมือนกันนี่น็อตคมๆน่าใช้นะคะเบาะด้านหลังเนี่ยสามารถปรับพับลงไปได้แบบราบเรียบเลย นะคะ ราบเรียบเลยนะคะคุณพี่เวลาใส่ของเนี่ยคือใส่ได้เยอะเลยนะคะ แถวกลางนี่ก็ปรับได้ หกสิบ สี่สิบ นะตัวนี้ก็คือราบลงไปนะคะพี่ไฟด้านหลังก็นี่เป็นแสงแบบสีส้มใช้งานได้ตามปกติหลังคงหลังคารอยอักขระเลขยันต์การเจิมไม่มีนะคะคุณพี่ใหม่กริบเลยแล้วก็พวกอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินจะอยู่ทางนี้นะคะซ่อนไว้ด้านข้างๆ ปึ๊บเมื่อก่อนนะคะเป็นปี สองพันสิบเก้า เนี่ยจะไม่ได้เป็นแบบฝาท้ายไฟฟ้าแล้วโฉม Ultimate ออกตัวมาดีมากนะมาดูในส่วนของฝั่งตัวรถด้านขวาทางฝั่งคนขับ รอยบุบลักยิ้มไม่มีเลยค่ะคุณพี่ยังสภาพสวยอยู่เลยนะคะมากระจกนะคะ part เดิม ทุกจุดทุกมุมไม่มีการเปลี่ยนนะคะคุณพี่นี่หัวน็อตฝั่งด้านใน สวยคมแบบนี้เลยเบาะด้านในนะคะตัวนี้ก็จะได้เป็นเบาะหนังตึงๆฟูๆสีส้มอิฐนะคะคุณพี่ขาหรูหรา luxu เลยนะคะกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังมีมาให้สองจุดด้วยกันเอาไว้ใส่เอกสารที่พักแขนตรงกลางพร้อมที่วางแก้วน้ำแบบ built-in ด้วยนะคะตรงนี้ กดให้ดูปุ๊บนี่ มีถาดรองกับเป็นตัวบล็อกใส่แก้วน้ำ นะคะที่ชาร์จแบตนะคะ ตัวนี้ นี่เป็นแบบสองรูนะรับกำลังไฟอยู่ที่หนึ่งร้อย ห้าสิบ วัตต์ด้วยกันนะ ไดร์เป่าผมก็คือเป่าผมได้เลย ตัวนี้ก็เป็นเสียบ ยู เอส บี นะคะ อีก สอง จุดชาร์จแบตโทรศัพท์แบบ fast charge กันเลย มิติตัวรถด้านหน้านะคะ ดูกว้างขวางมากนะคะคุณพี่ ใหญ่สปอร์ตมากนะลองไปดูทางด้านคนขับแล้วลองไปเล่นลูกเล่น ด้านในตัวรถกันบ้างดีกว่านะคะคุณพี่ มาดูในส่วนของ ตัวนี้เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูเลขไมล์นะ ไมล์น้อยมากๆ นี่ ปึ๊บ จุดหลักๆสำคัญนะเวลาที่เต็นรีวิวรถนะเต็นก็อยากให้พี่ดูในส่วนของพวกสติกเกอร์เนี่ยตรงโครงสร้าง เสาต่างๆของตัวรถนะพี่ว่าไม่มีการแกะหรือว่าการชนมาของรถเดิมไหมอะไรไหมนะดูจากตรงนี้ได้เลยนะคะคุณพี่คะนี่กระจกด้วย Isuzu ลงท้ายด้วย แปดห้าเจ็ดเจ็ด เนี่ยใช่เลยนะคะกระจกนะคะปรับพับออโต้ทางฝั่งคนขับหูกระจกปรับพับไฟฟ้าเป็นแบบสอง step เหมือน Fortuner เลยนะคะ เหลี่ยมสันหัวน็อตทางฝั่งประตู บานด้านหน้าฝั่งขวา คมๆชัดเจนไม่มีรอยแกะไขดาบานพับประตูอันเดิมเลยเบาะนะคะคุณพี่ค่ะด้านหน้าตัวนี้ปรับพับไฟฟ้าคู่หน้าได้เลยนะคะคุณพี่ตัวนี้ก็จะเป็น พัดลมแอร์ ด้านหลังฝาท้ายเปิดไฟฟ้าได้อย่างนี้นะคะ ที่ ใส่บัตรใส่เหรียญที่วางแก้วน้ำแบบ built-in นะคะมีมาให้มาขึ้นมาสตาร์ทรถกัน ระบบ Engine Push Start นะจ๊ะ นี่ค่ะ กุญแจรีโมทสั่งสตาร์ทด้วยรีโมทได้ แบบนี้เลยนะคะ หน้าปัดหน้าจอแสดงผลบอกเลยว่าคันนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมไมล์เจ็ดหมื่นสี่พันโล โอ้โหไมล์น้อยมากนะคะพี่ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นหน้าจอแบบดิจิตอลด้วยนะคะคุณพี่ในการแสดงผลนะคะคุณพี่สภาพรถสวยจึ้งนะตัวนี้พวงมาลัยก็มีทั้งตัว Cruise Control มี Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ รอรอบเครื่องแล้วก็เปลี่ยนเอาในการใช้งาน ตัวนี้ก็จะเป็น multifunction ในการควบควบคุมเครื่องเสียงสั่งการด้วยเสียงได้รับสายโทรออกได้นะคะคุณพี่ขาไฟด้านหน้านี่เปิดปิดออโต้ได้ มีให้แล้วนะคะ ที่ปัดน้ำฝนก็ตั้งออโต้ได้นะคะ ความหน่วงแบบ แบบออโต้ได้เลยนะคะ หน้าจอ touch screen แบบนี้จอใหญ่มากค่ะพี่เปลี่ยนภาษาก่อนนะ เน้นภาษาไทย <laughs> ถนัดภาษาบ้านตัวเองเนาะอ่ะ มีเนให้ในตัวนะ มีเนให้ในตัวอัปเกรดมาให้เรียบร้อยนะคะ คุณพี่ค่ะโหเดี๋ยวเนี่ยเป็นแบบสองช่องด้วย ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ Android Auto ได้นะคะ คุณพี่ค่ะโหแล้วคือเนมันมีในตัวอยู่แล้วพี่ดูแผนที่ได้จากตรงนี้ได้เลยแอร์นะคะ ได้เป็นแบบ Dual Air ปรับแยกส่วนกันได้เนี่ย อุณหภูมิเป็นปรับลดถึง สิบแปด องศาเลยเอาช้ำๆเลยค่ะพี่ เปิดพัดลมแอร์ โอ้โห ว้ายเย็นเจี๊ยบจ้า เย็นเจี๊ยบเลย ตัวเกียร์ตรงนี้นะคะ ก็ได้เป็นเกียร์ออโต้แบบดีไซน์แนวใหม่แล้วค่ะ สามารถขับได้สองโหมดออโต้ก็ได้ manual ก็ได้ ป้องกันการลื่นไถลมีมาให้ ตัวช่วยหน่วงในอ่าในการลงทางลาดชันขึ้นเขาลงห้วยได้ เซ็นเซอร์รอบคันมัน แปด จุดใช่ไหมพี่จะเปิดจะปิดก็ได้นะคะพี่อาจจะรำคาญเสียงเตือนถ้าเรากะระยะรู้แล้วก็ปิดก็ได้นะคะ start stop มีมาให้นะคะ ถ้าปิดก็ได้คุณพี่เวลาติดไฟแดงอยู่อย่างเงี้ยมันกินแบตนะตัวนี้ เป็นแทบทุกแบบเลยนะคะ เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้พร้อม auto brake brake hold auto brake hold เนี่ยก็คือกรณีติดไฟแดงที่ไม่ต้องเหยียบเบรกค้างนะคะ ที่ใส่แก้วน้ำอีก สอง จุดที่พักแขนตรงกลางนะครับ มีมาให้นี่ โอ้โหตรงนี้นะมันก็จะมีถ้าเป็น MU-X มันจะมีตัวกล่อง cool box ด้วย นะคะตัวนี้ อุ้ยตัวนี้มีช่องใส่ซีดีด้วย ใส่มาเพิ่มปะเนี่ย ดีจัง มีช่องใส่ซีดีตรงนี้นะคะ คลาสสิกฟังเพลงได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนเก๊ะใส่ของใส่พวกมือคู่มือการใช้งาน ที่วางแก้วน้ำแบบ built-in นะคะ กระจกมองด้านหลังนะคะ ตัดแสงแบบออโต้ให้ด้วยนะ ตัวนี้นะ เปิดสวิตช์ไว้ เวลาไฟอ่ะ สมมุติว่าว่ารถคันข้างหลังเนี่ยอาจจะเป็นสิบล้อ ไฟเป็นสูงใช่ไหมมันก็ตัดแสงแบบออโต้ให้ได้นะพี่ กระจกด้านหน้า อ่ะ มีไฟให้ด้วยนะคะ ช่องใส่แว่นตามีมาให้นะคะตัวนี้กระจกสองหน้าอีกตัวหนึ่ง ปึ๊บ มีไฟให้ คือภายในเนี่ยใหม่หมดเลย รอแค่การปรับสภาพอย่างเดียวค่ะพี่คะเห็นไหมยังพอเห็นเห็นแสงไฟ ambient light ในห้องโดยสารเนาะ สีขาวๆเนี่ย ตกแต่งทุกจุดหรูหรา luxu สุดๆเลยนะคะคุณพี่ใหม่กริบอ่ะในส่วนตรงนี้เดี๋ยวกางเต็นท์พาไปชมเครื่องยนต์กันบ้างว่าสภาพเครื่องยนต์เนี่ยใหม่กริบหมดรอบคันไหมไปดูกันเลยจ้า เข้ามาในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้สภาพฝาครอบเครื่องนี้นะคะ บอกเลยว่า หนึ่งจุดเก้า แน่นอนนะคะ คุณพี่ตัวนี้ก็จะเป็น Blue Power นะคะ คุณพี่ขายังเป็นเครื่องเดิมอยู่นะอัตราการกินน้ำมันก็ถือว่าประหยัดน้ำมันกว่าเครื่อง สามจุดศูนย์ อยู่แล้วแน่นอนนะคะ คุณพี่เลขโค้ดเครื่องตรงตามเล่มที่ได้รับนะคะ คุณพี่ขาอันนี้คือสภาพเครื่องเดิมๆ โดยที่หนูยังไม่ได้ปรับสภาพใด ๆ เลยนะคะ โครงสร้างตำแหน่งตัวท่อต่างๆ จุด mark จากโรงงานฝาหม้อน้ำของเดิมหมดเลยนะคะ คุณพี่ไม่มีรอยหลุดหรือรอยแกะออกนะคะ คุณพี่แบตเตอรี่นะคะเปลี่ยนยกลูกใหม่กันไปเลย แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่ด้วยนะคะ คุณพี่ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน โลนะคะ พวกน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์น้ำมัน power อะไรพวกนี้จะเป็นการเติมนะคะ ไม่ได้เป็นการ reset จากศูนย์นะคะ คุณพี่เห็นไหมว่าเครื่องแน่นๆเต็มๆเลยรอยคราบน้ำมันคราบสนิมไม่มีเลยสภาพสวยปริงแน่นอนเหลี่ยมสันหัวน็อตนะคะ คุณพี่ทางฝั่งฝากระโปรงด้านหน้าฝั่งซ้ายมือคมๆชัดเจนเลย ไม่มีรอยแกะไข อุปกรณ์โครงสร้างสีด้านหน้าตัวตัวนี้นะ สีแดงมันทำยากอยู่แล้วคุณพี่เนี่ยก็คือจะเป็นสีเดิมเลย ไฟแท้ไฟเดิมนะคะ คุณพี่ขาเนี่ยโค้ดเดิมไม่มีการเปลี่ยนเลยนะคะ รับประกันกิ๊บล็อกด้านหน้าไม่มีหลุดไม่มีแตกแน่นอนนะคะเนี่ยของเดิมหมดเลยนะคะ คุณพี่จ๋าแผ่นเพจไม่มีบิดเบี้ยวเลยค่ะ คุณพี่สภาพสวยจึ้งนะคะ ตัวนี้ตัวเนื้อสีเห็นปะ สวยกริบเหลี่ยมสันหัวน็อตทางฝั่งฝากระโปรงด้านหน้าฝั่งขวาค่ะคมกริบชัดเจนเลยนะคะตัวสีเห็นไหมเรียบเรียบสม่ำเสมอเท่ากันเลยอันนี้นะคะป้ายมาตรฐานจากโรงงานมีมาให้แผงกันความร้อนด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวหรือฉีกขาดเลยคุณพี่ค่ะเดี๋ยวรอหนูสปาล้างรถให้แป๊บหนึ่งนะคะคุณพี่บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนคันนี้ขอย้ำสเปคกันอีกทีนะคะเป็น Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า Ultimate นะคะคุณพี่ขาตัวนี้ขับสองปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด ไมล์ เจ็ดหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นนะคะราคาดีๆเลย แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะคุณพี่ถ้าอยากได้รายละเอียดคันนี้เพิ่มเติมนะคะติดต่อหากางเต็นท์ได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยศูนย์ หก สี่ ห้า ห้า สี่ หก สี่ หก เก้า โทรก็ได้แอดไลน์ก็ได้นะคะคุณพี่ขาตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะวันนี้กางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ